ครับวันนี้องค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้นำคำร้องมายื่นต่อปปช. ก็สืบเนื่องจากการ เปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ที่ผ่านมานี่นะครับ ซึ่งก็เป็นการเรียกประชุมมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมครั้งแรกของสภาผู้แทนราษฎรที่เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาที่ผ่านมา แล้วก็มีพระ ราชกฤษฎีกาเรียกประชุมนะครับหลังจากที่มีการทำรัฐพิธีไปเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมแล้ววันที่ 4 ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องมาประชุมกันที่ ห้องประชุมของรัฐสภานะครับ แล้วในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 60 ในมาตรา 115 เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนจะต้องกล่าวคำปฏิญาณตน นะครับเสียก่อนนะครับซึ่ง ในขณะนั้นประธานชั่วคราวเนี่ยนะครับท่านพันตำรวจ โทวิโรจน์เปาอินซึ่งทำหน้าที่ประธานเนี่ยก็แจ้งให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนได้กล่าวคำปฏิญาณตนนะครับซึ่งคำปฏิญาณตนนั้น ก็ปรากฏอยู่บริเวณด้านหน้าของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนอยู่แล้วว่าจะต้องกล่าวถ้อยคำอะไรบ้าง ซึ่ง ปรากฏว่าในการกล่าวคำปฏิญาณตนนะฮะในการประชุมสภาครั้งแรกเนี่ย ก็มีสื่อนะฮะ สถานีวิทยุโทรทัศน์รวมทั้งสื่อมวลชนต่างๆก็ถ่ายทอดสดนะฮะกันหลายช่องนะครับก็ปรากฏว่ามีการซูมภาพไปยังคุณพิธาซูมภาพไปยังคุณศิริกัญญา ซึ่งขณะที่กำลังมีการกล่าว คำปฏิญาณตนนั้นปรากฏว่าคุณศิริกัญญาเนี่ย ดูลักษณะอาการแล้วนะท่าทางรวมทั้ง ริมฝีปากเธอแล้วเนี่ย เธอหันหน้าไปยิ้มกับคุณพิธาในขณะที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนหลายๆคนกำลังกล่าวคำปฏิญาณ ซึ่งชี้ให้เห็นว่า เธอไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณนะครับโดยชัดเจนนะฮะแต่ว่าจะชัดเจนหรือไม่อย่างไรผมคิดว่าต้องให้ทางปปช.ได้ตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลพยานหลักฐานนะครับซึ่งวันนี้ผมก็นำพยานหลักฐานก็คือคลิปต่างๆที่ปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆมามอบให้ทางปปช.หากปปช.ยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดก็สามารถเรียกดูเทปจากสถานีวิทยุ โทรทัศน์ของรัฐสภามาตรวจสอบซ้ำได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าโดยรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่าก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่จะต้องกล่าวคำปฏิญาณนะฮะตนเสียก่อนนะครับว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็จะปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญทุกประการนะครับงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กที่จะมาเล่นนะหรือจะมา หัวเราะต่อกระซิกกันในขณะที่ปฏิญาณตนได้นะครับแล้วก็การปฏิญาณตนก็จะเป็นการนับหนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่หากผู้ใดไม่ปฏิญาณตนนะฮะจะถือว่าการปฏิบัติหน้าที่หลังจากนั้นเนี่ยไม่สมบูรณ์แล้วก็อาจจะถือเป็นโมฆะหรือโมฆียะในทางกฎหมายได้นะครับเรื่องนี้ก็เลยจำเป็นต้องให้ทางปปช.ในฐานะที่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการฝ่าฝืนจริยธรรมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมค่อนข้างมากนะครับว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหน้าที่ของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินก็เลยต้องนำความมาร้องให้ปปช.ดำเนินการไต่สวนสอบสวน หาข้อเท็จจริงกันต่อไปครับ
เรื่องนี้คุณศิริกัญญาออกมาชี้แจงนะครับว่าที่เขาหันไปสะกิดคุณพิธาเนี่ยเพราะเห็นว่าเจ้าที่รัฐสภาเนี่ยส่งสัญญาณให้สมาชิกเนี่ยหยุดต้องให้ประธานสภากล่าวนำที่บรรทัดแล้วก็ให้สมาชิกเนี่ยกล่าวตามอันนี้คือเหตุผลที่คุณศิริกัญญาชี้แจง
ครับก็เป็นเรื่องที่คุณศิริกัญญาจะต้องมาอธิบายต่อปปช.นะครับเพราะรูปภาพในสื่อต่างๆในคลิปต่างๆที่ออกมามันชี้ให้เห็นว่าคุณศิริกัญญาไม่ได้เอ่ย คำพูดปฏิญาณในขณะที่ท่านสสทุกคนเขาเอ่ยกันหมดทุกคนนะฮะแล้วพอเอ่ยคำปฏิญาณจบทุกคนก็นั่งลงพร้อมกัน
เรื่องนี้มันคล้ายๆเหตุการณ์แบบของพลเอกประยุทธ์ป่ะครับ
ก็พลเอกประยุทธ์น่ะไปถวายสัตย์ต่อหน้าพระพักตร์นะฮะแต่นี่เป็นการถวายสัตย์ในห้องประชุมของรัฐสภาต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับมันก็อาจจะใกล้เคียงกันแต่ก็คงไม่เหมือนกัน ครับก็เป็นหน้าที่ปปช.ฮะเรื่องนี้เข้าถ้าไม่ได้กล่าวจริงๆเนี่ยเธอก็ต้องกลับไปกล่าวต่อหน้าประธาน หรือผู้ทำหน้าที่ประธานของรัฐสภาเพื่อที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ นิติกรรมที่เธอจะต้องทำหลังจากนี้อาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
ครับเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีก็ปล่อยเขาบ้างเถอะให้เขาทำงานบ้างเถอะคุณศรีสุวรรณอะไรเงี้ยปล่อยผ่านบ้างได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสนใจของสาธารณชนกันทั่วไปคนที่ไม่สนใจก็อย่ามา รับรู้มารู้เรื่องนี้สิครับกลับไปนั่งนอนตีโปงอยู่ที่บ้านก็แล้วกัน
ถ้าในมุมมองของพี่ศรีสุวรรณนะคะในการที่แบบเพิกเฉยหรือว่าไม่กล่าวคำปฏิญาณตนตรงเนี้ยค่ะ มันดูแล้วมันไม่เหมาะสมมันหมายความว่ายังไงคะในมุมมองของพี่นะคะ
คือในรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ชัดเจนมาตรา115เขียนไว้ชัดเจนว่าก่อนปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาจะต้องกล่าวคำปฏิญาณตนแล้วคำปฏิญาณตนเนี่ยต้องกล่าวตามข้อความที่รัฐธรรมนูญเขียนเนี่ยเป๊ะๆนะฮะ จะขาดจะเกิน จะมากกว่าหรือจะน้อยกว่าไม่ได้เลยนะต้องกล่าวคำปฏิญาณเป๊ะๆตามที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้นะครับงั้นจึงเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญเพราะรัฐธรรมนูญคือกฎหมายแม่บทของชาติเป็นกฎหมายที่สูงสุดของชาติงั้นทุกคนต้องปฏิบัติตามสสไม่มีคำว่าข้อยกเว้นนักการเมืองไม่มีคำว่าข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ศรีสุวรรณฝากอะไรถึงสสใหม่ที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ไหม
ผมก็ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับสสทั้ง500คนผมเชื่อมั่นว่าสสทั้ง500คนมีวุฒิภาวะพอที่จะเข้ามา ฝ่ายนิติบัญญัติในการ ปรับปรุงแก้ไขหรือเสนอกฎหมายใหม่ๆซึ่งก็มีกฎหมายเก่าๆที่ล้าหลัง 20 30 40 ปีก็ยังไม่ได้นำมาสู่การแก้ไขในยุคที่ระบบสารสนเทศในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงของสังคม ในพลวัตโลกที่ไปไกลมากแล้วเนี่ยนะฮะงั้นสสซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสสรุ่นใหม่แต่ว่าก็ผสมกับสสรุ่นเก่าด้วยเนี่ยก็น่าจะแอพพลายความรู้สึกนึกคิดกันและทัศนคติและประสบการณ์เนี่ยทำให้ประเทศชาติของเราโดยเฉพาะในฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก้าว ล่วงไปได้อย่างดีนะครับมากขึ้นรวมทั้งหลายคนถ้ามีโอกาสได้เข้าไปนั่งฝ่ายบริหารได้เนี่ยก็เชื่อว่าจะนำประสบการณ์ในการผ่านชีวิตมาเนี่ยรวมทั้งการมีมุมมองเห็นปัญหาของประเทศไทยเนี่ยนำไปสู่การแก้ไขนะให้เทียบเท่าหรือเจริญกว่านานาอารยประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนด้วยกันครับ
คุณศรีสุวรรณมีคนถามว่าร้องคุณศิริกัญญาแล้วเนี่ยจะร้องลุงป้อมนั่งหลับในสภาบ้างไหมครับ
ใครยืนยันว่าลุงป้อมเขาก็ออกมาปฏิเสธเขาไม่ได้นั่งหลับนี่ครับ นะครับ
ภาพคล้ายๆกับนั่งหลับให้ปปช.ตรวจสอบไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ฮะ
อืม
ท่านชวนก็ออกมาพูดแล้วเนี่ยมาเข้าร่วมประชุมสภาจะหลับหรือไม่หลับก็ดีกว่าคนที่ไม่ยอมมาเข้าประชุมหรือหนีการประชุมสภาครับ
อืม
โอเคนะครับขอบคุณครับ
อ่า
คือยังไงครับคุณศรีสุวรรณมองว่าลุงป้อมไม่ได้นั่งหลับใช่ไหมครับ
ก็เห็นท่านออกมาปฏิเสธว่าท่านไม่ได้นั่งหลับก็เท่านั้นเอง
ค่ะแต่ว่าคุณศิริกัญญาก็ออกมาปฏิเสธเหมือนกันนะคะว่าเขาก็มีเหตุผลในการ
แต่ผมว่าคลิปของคุณสื่อกัญญาน่าจะชัดเจนมากกว่านะครับ
แสดงว่าเรามีหลักฐานมีคลิปอะไร
ใช่ครับ
ในคลิปเนี่ยตอนที่พี่ศรีสุวรรณเห็นนะคะมันทำให้เห็นอะไรชัดเจนมันบ่งบอกอะไรอะคะ
คือช่วงที่คนอื่นเขาพูดเขาเอ่ยคำปฏิญาณเนี่ยคุณสื่อกัญญาหันไป นะก็เสยยิ้ม นะแล้วดูคำพูดแล้วดูถ้อยปากของเธอไม่ได้อ้าปากปฏิญาณเหมือนคนอื่นนะก็เท่านั้นเอง
สยะยิ้มนี่หมายความว่ายังไงอะคะ
นะ ก็ยิ้มอ่ะเสยยิ้มก็ยิ้มอ่ะนะคืออะไรล่ะก็คือยิ้มก็คือไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณน่ะ แต่ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าปปช.ก็คงหาหลักฐานที่อาจจะชัดกว่านี้ออกมาดูเท่านั้นเองครับ
คุณศรีสุริยาครับวันที่13เนี่ยจะมีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจพรรคก้าวไกล มีการโหวตนายก
ก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายการชุมนุมสาธารณะก็แล้วกัน ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายผมอาจจะไปร้องเรียนสน.บางโพให้ดำเนินการต่อแกนนำผู้ชุมนุมก็ได้
เขาแจ้งว่าไม่มีผู้แกนนำนะครับ
ที่ยังไม่ถึงวันที่13เลยทำไมคุณไปรู้ดีขนาดนั้นอ่ะ การประชุมนุมสาธารณะเนี่ยในกฎหมายเนี่ย หลังชุมนุมสาธารณะก็ไปแจ้งก็ได้ภายใน24ชั่วโมง โอเคนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
โอเคครับ
รักษาการผอ
รับเรื่องแล้วครับเดี๋ยวกำลังลงมา
ได้ครับ
ครับกำลังเดินครับกำลัง
เดี๋ยวหนูขอถ่ายแป๊บนึงนะคะ
เอาไม่ออกครับ
เรียนท่านคณะกรรมการเลยเนาะโอเค วันนี้มีแค่คุณศรีสุวรรณเอ้ยคุณศิริกัญญาอย่างเดียวเนาะ
ใช่คนเดียวคนเดียว
แล้วคุณพิธาล่ะคะคุณพิธา
ไม่ได้หรอก
ไม่
พี่ศรี
ผมไม่
ได้ร้อง
ขอถ่ายครับ
เกี่ยว
พี่เดี๋ยวผมขอถ่ายด้วยนะ
หน้าเดียวนะพี่
โอเค
ที่ไทย เดี๋ยวส่งเข้าในไลน์ป่ะจะแจกเลย
ใช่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 
อ๋อ เดี๋ยวหนูเอาไลน์อะไรนะหนูยังไม่เดี๋ยวหนูเอาไลน์มานะ มันมีคลิป
ศรีสุวรรณ
มีอะไรก็
ศรีสุวรรณ999
เป็นภาษาอังกฤษ
SRI SRI
SRIHUWAN.
SUWAN
ท่านครับพร้อมนะครับ
999
รักษาการ
อ้าวสวัสดีท่านสวัสดีสวัสดี
ขออนุญาต ขออนุญาตครับ
สักครู่นะครับค้างไว้ก่อนนะครับ
โอเคขอบคุณท่านขอบคุณฮะขอบคุณฮะรับพี่เจ๋งก็ต่อ